โอเคนะครับ มาต่อกันข้อ 40 นะครับ ข้อนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวคุณลากมาก่อนเอา ลากมาก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีเงื่อนไขดังนี้ เงื่อนไขเดี๋ยวย่อแป๊บนึงนะครับ นะครับ ก็ฝึก skill การคำนวณนะครับนู่นนี่นั่นนะครับ เริ่มเลย แก๊สกอไก่นะครับ1โมลกับแก๊สขอไข่1โมล บรรจุในกล่องเดียวกันเสร็จเลยครับ ตัวอะไรครับ n นะครับ n เท่ากับ2โอเคนะครับ ต่อไปบรรจุนะครับ มีปริมาตรตัว v ใหญ่เลยครับ ตัว v เท่ากับเท่าไหร่ครับ1ครับ โดยไม่ทำปฏิกิริยากันที่ 27 องศาเซลเซียสนะครับ T แน่นอนเลยนะครับ เท่ากับ 27 แปลงให้เป็นเคลวินก็บวกอะไรครับ 273 ได้เท่าไหร่ครับ 300 เนาะ โอเค ว้า ความดันแก๊สมีค่าเท่าไหร่ ตัว P นะครับ เท่ากับ question โอเค โอเคนะครับ นี่เลย เราได้ตัวแปรเลยนะครับ แล้วก็ดูกัน สูตรนะครับผม ก็สูตรแรกครับ นักเรียนส่วนใหญ่ใช้ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ โอ้ภูมิ ชืบนะครับ สูตรนี้นะครับ นี่นะครับ PV เท่ากับ nRT นะครับ เราสังเกตว่าเราหาตัวอะไรครับข้อนี้หาตัว P ใช่ไหมครับ ความดันนะครับ เราต้องไล่ตัวไหนออกไปครับ นักเรียน ไล่ตัวไหนออกไปครับ ไล่ตัว V นะครับ เพราะว่าตัว V มันอะไรครับ มันคูณอยู่กับ P อยู่ไง เราหาตัว P อ่ะใช่ไหมครับ V มันคูณอยู่ ย้ายไปฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นหารนะครับ จัดการเลยครับ โอเคนะครับ จัดการเลย เงียบ หารด้วย V นะครับ โอเคนะครับ ต่อเลย จะเขียนเอาแล้วนะ n ก็2นะครับ r เท่าไหร่ครับ r ก็คือนี่นะครับ ในกรณีที่เป็นหน่วยนิวตันเมตรนะครับ ก็ นิวตันตารางเมตรเนี่ย ก็ใช้ 8.31 นะครับ ก็ใช้ตามเขาเลยครับ T ก็เท่าไหร่ครับ T 300สิครับ หารด้วย V คือ1ครับนักเรียน โอเคนะ เอาหาต่อนะครับ ทีนี้ ใช้หลักการคณิตศาสตร์นะครับง่ายๆทศนิยมไม่ชอบเลยอ่ะนักเรียนไม่ชอบเลื่อนมา1จุดนะครับ0ก็หายไป เลื่อนมา1จุดครับนักเรียน0ก็หายไปนะครับเหลือแค่3นะครับ3คูณ2เป็น3คูณ2เป็น6นะครับก็จะกลายเป็น831นะครับ คูณกับอะไรครับเรียนคูณกับ6นะครับ6 1เป็น6ครับใส่ไป6 38ใส่8ทด1ครับ6 8 48เป็น49ครับ4986เราจะมาลุ้นกันว่ามีไหมครับปึ๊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 บนี่ง่ายนะครับเรียนตอบข้อที่2นะครับ เป็นไง ง่ายไหมล่ะ โอเคนะครับ